คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดู เดอะโฮป คาเฟ่ ร้านอาหารเจ้าแรก ๆ ในหนองจอก ที่อบพิซซ่าด้วยเตาฟืน ร้าน เดอะโฮป คาเฟ่ นี้นะครับ จะอยู่แถวถนนเลียบวาลี สิบสี่ นะครับ อยู่คูขวา ร้านเนี่ยเปิดมาแล้วทั้งหมด เจ็ด ปีครับ เป็นร้านแรก ๆ เลยในย่านหนองจอก ที่ทำพิซซ่าด้วยแป้งสดนำเข้า แล้วก็ยังมีชีสนมวัวนำเข้าจากอิตาลีอีกนะครับ หน้าที่นี้กับบังมาสั่งในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าซอสทัฟเฟิลครับโปะด้วยชีสนมวัวจากอิตาลีโรยหน้าด้วยเห็ดแชมปิญองเอาเข้าไปอบในเตาฟืน ความร้อนประมาณ สองร้อยสามสิบ องศาครับ อบได้ที่แล้วชักออกมาปุ๊บ โอ้โห แป้งฟูๆกลิ่นหอมๆเนี่ยลอยกระแทกหน้าขึ้นมาทันทีเลยครับ น่ากินมากๆ ราคาพิซซ่าจานนี้ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับทำสดๆ ใหม่ๆ วันต่อวันทำเสร็จปุ๊บ เอามาเสิร์ฟปั๊บ กัดเข้าไปคำแรกปุ๊บ โอ้โห อย่าร้อนร้อนมาก ใครจะกินเมนูนี้เนี่ยต้องระวังนะครับ ผมร้อนสุดๆไปเลย พอเราผ่านความร้อนมาได้แล้วเนี่ยก็มาต่อกันที่เรื่องชีสกันเลยครับ ตัวชีสเนี่ยจะออกเค็มๆมันๆ เข้ากันได้ดีกับซอสทัฟเฟิลรสหวานหอม